ละอ้าวต่อไปเด็กหญิงลภัสดาศรีเพ็ญลภัสลดาศรีเพ็ญน้องกล้วยชั้นป.5 หนูอยากรู้ว่าที่ผู้ใหญ่บอกว่าถ้าชาตินี้ทำดี ชาติต่อไปจะสวยจะรวยจริงไหมคะ ขอบคุณค่ะ สิกมาศ
จริงหรือเปล่านะสิกมาศก็ไม่สวยเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าทำดีมาก่อนหรือเปล่า คือบางทีมันมีกรรมหลายๆอย่างนะ บางทีบางอย่างเนี่ยการบำเพ็ญบางอย่างอย่างกับ พระ พ่อครูเนี่ยก็ไม่น่าเกิดมาจนแล้วก็ไม่จบปริญญาใช่ไหม ความรู้ระดับพ่อครูเนี่ยแต่บางทีมันเป็นบางที่พูดถึงการสร้างบารมีนะบางปางบางชาติเนี่ยมันไม่เหมือนกันหรือพระเวสสันดรเงี้ยถ้ากล้วยศึกษาประวัติพระเวสสันดรเนี่ย พระเวสสันดรนี่ก็สูงขนาดนั้นแล้วทำไมจะต้องถูกไล่ออกไปอยู่ในป่านะ บางทีช่วงของคนสร้างบารมีในวัดเนี่ยมันไม่ค่อยเหมือนกันนะมันไม่ได้เหมือนคนทางโลกว่าเอาถวายมะลิไหว้พระแล้วจะได้หน้าขาว ใช่ไหมเอาเทียนไปถวายแล้วจะได้ปัญญาดีเกิดแสงสว่าง ทำบุญเยอะๆจะได้เกิดเป็นคนร่ำรวยเมื่อ2 วันนะไปดูอะ หมาขึ้นเครื่องบินเนี่ยโอ้โหเขาปฏิบัติหมายิ่งกว่าคนอีก เขาเป็นเครื่องบินสายแรกที่เลี้ยงหมานะเอ๊ะมันก็ไม่แน่ใจนะว่า มันต้องทำอย่างนี้แล้วเป็นอย่างนี้แต่รู้ว่า มันแน่นอนก็คือถ้าเราเป็นคนที่ รักษาศีลดีมีอารมณ์ดี มีปกติมีความไม่หยาบคายมันก็จะต้องได้ความดีได้ความเหมาะสมมาเป็นรูปเป็นหน้าเป็นตัวเป็นตนตั้งแต่ชาตินี้เลยนะแม้เราเป็นคนไม่สวยไม่หล่อเนี่ยแต่เราดูดีอ่ะ เราดูดีอ่ะเนาะ พระเอกหนังนางเอกหนังเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาหน้าหล่ออย่างเดียวนะเขาต้องดูดีด้วยนะ เขาต้องนิสัยดีด้วยเขาต้องเสียสละด้วยเขาต้องช่วยเหลือคนด้วยเขาต้องไม่เอาเปรียบคนด้วยเขาถึงได้เป็นพระเอกนางเอกแล้วเขาก็เอารูปหล่อๆมาใส่เอารูปสวยๆมาใส่แต่ถ้าเกิดตัวโกงมันนิสัยไม่ดีไม่ดีนะแต่หน้ามันดีอะ รูปมันหล่อเราก็จะรู้ว่ามันไม่ดีฉะนั้นบางอย่างมันไม่ใช่ตรงตัวไปเป๊ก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 แบบที่เขาพูดกันนะไม่งั้นเดี๋ยวคนก็เอาแล้วเอาดอกกุหลาบมาถวายพระดีกว่าไม่ถวายข้าวหรอกเราจะได้สวยอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกมันไม่ใช่อยู่ตรงที่เราทำอย่างนั้นมันอยู่ที่ ศีล บริสุทธิ์ ชีวิตมันก็จะสะอาด มีการเสียสละชีวิตมันก็จะใสจะสะอาดแล้วมันก็จะมีการแบ่งปันช่วยเหลือแต่ก็ไม่ใช่ว่าบำเพ็ญสูงๆจะต้องรวยที่สุดอะพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้รวยที่สุดอะ พระพุทธเจ้าประวัติท่านก็เป็นเมืองเล็กอะทำไมไม่เป็นเมืองใหญ่อะ เป็นถึงพระพุทธเจ้าทำไมไม่ได้เมืองใหญ่ทำไมต้องไปอยู่เมืองเล็กมันก็หลายอย่างนะน้องกล้วยนะ อันนี้ต้องศึกษาปฏิบัติธรรมเรื่อยๆไปมันจะบอกเป๊ะๆเป๊ะๆอย่างนั้นมันเหมือน ถึงมาบางทีมันก็ด้นเดาเอาบ้างนะหรือว่าบางทีพระท่านก็บอกให้คนจะได้ทำบุญกับตัวเองเยอะๆใช่ไหมบอกให้เขาทำบุญกับตัวเองเยอะๆเขาจะได้รวยถวายนั่นถวายนี่จะได้ดูดีบางทีท่านก็เทศเพื่อจะ ได้ลาภเหมือนกันนะอันนี้ก็พูดความจริงนะ
ความจริงถ้าเราดูประวัติพ่อครูเนี่ย <coughs> พ่อครูเคยบอกว่า อยากจะเป็นดาราดังๆนะ อยากจะเป็นดาราดังๆ แต่ว่าเวลาแสดงละครแสดงอะไรเนี่ย เขาให้เป็นแค่ตำรวจมาจับผู้ร้ายตอนจบนะ คือตัวประกอบเฉยๆจริงๆเอาใครก็ได้ตัวพระเอกแต่งตัวตำรวจมาจับผู้ร้ายตอนจบอะ พ่อครูอยากจะเป็นพระเอกอยากจะเป็นอะไรเขาไม่ให้เป็นสักทีนึงเลย ก็เลยไม่ได้ดังเท่าไหร่ในวงการ แสดงดาราอะไรพวกนี้ ซึ่งมันก็ทำให้เส้นทางชีวิตของพ่อครูเนี่ยเลยได้มาจัดแค่พวกวิชาการพวกสารคดีพวก สิ่งที่เป็นเนื้อหาสำคัญสำคัญเนี่ยพ่อครูก็เลยมีองค์ความรู้ ที่จะเอามาใช้ในงานศาสนา แต่ถ้าพ่อครูไปเป็นมาดพระเอกอะไรเนี่ยจะมาใช้ เอาเดี๋ยวพอมาเป็นพระเดี๋ยวใช้มาดพระเอกอย่างเก่าแล้วมันจะไม่เข้าเท่าไหร่ละนะ งั้นพ่อครูก็เก็บองค์ความรู้เพราะเชิญต้องเชิญระดับด็อกเตอร์ผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นด้านนี้เนี่ยพ่อครูก็ มีองค์ความรู้ที่เอามาใช้ หรือแม้แต่ชาตินี้ จริงๆถ้าเราดู IQ หรือ EQ พ่อครูก็ตามทีเถอะ พ่อครูน่าจะ เป็นสุดยอดของมนุษย์ที่ ฉลาดลึกล้ำมากเลย แต่ไม่ได้ปริญญาสักใบหนึ่งเลยก็ไม่มีเลยใช่ไหม มันก็แปลก ท่าน คนมาขอทำเอาความรู้ของท่านเนี่ยไปทำปริญญาตรีปริญญาโทเอก ได้เป็นร้อยๆคน แต่คนที่ให้ ความรู้เหล่านี้เนี่ย ไม่ได้มีปริญญาสักใบหนึ่งเลยได้แค่อนุปริญญาเฉยๆ ซึ่งท่านก็มองว่า อันเนี้ยมันทำให้ ชีวิตของท่านเนี่ย ต้อง มาประกาศศาสนาเนี่ยไม่มีอะไรเป็นอะไรล่ะเป็นองค์ประกอบหรือเป็นส่วนจูงใจให้คนมาศึกษาธรรมะเลยคือถ้าจบด็อกเตอร์ พ่อครูเคยบอกเลยว่า สิ่งที่ท่านกลัวคือกลัวคนจะมาให้ Nobel Prize อะนะ กลัวทำไมท่านกลัวเพราะว่าถ้าท่านใน Nobel Prize เนี่ย คนมาหา ท่านโพธิรักษ์เนี่ยไม่ได้มาหาเพราะว่าอยากจะมาฟังสัจจะเลยอยากมาหาจากมหาท่านคนที่ได้ Nobel Prize ใช่ไหม มันก็จะไปผิดวัตถุประสงค์อ่ะ งั้นคนมาหาพ่อครูเนี่ย ไม่ได้ว่าพ่อครูรวยไม่ได้เพราะว่าพ่อครูหล่อไม่ได้พ่อครูเพราะว่าพ่อครูดัง ไม่ได้ดังเลยโดนด่าเลยซ้ำไป งั้นคนที่มาหาพ่อครูเนี่ยคือคนที่จะมาเอาสัจจะแท้ๆงั้นก็ทำให้งานของพ่อครูเนี่ยทำได้ง่ายเพราะว่าคนที่มาเนี่ยเขาไม่ได้มาเพราะว่าพ่อครูดังพ่อครูเด่นพ่อครูร่ำรวยพ่อครูอยู่ใน วงตระกูลสูงอะไรเงี้ยงั้นคนที่มาก็เข้ามาเอาสัจจะแท้ๆ มันทำให้การทำงานของพ่อครูเนี่ยง่ายขึ้น อันนี้ทำไงเห็นได้ว่างั้นคนเราเกิดมามีองค์ประกอบแต่ละอย่างแต่ละชาติเนี่ย จริงๆมันก็เหมาะสมกับเราอะแหละนะ อะไรมีกบอะไรกบโรคประสาทนะ มันเห็นแมลงวัน เห็นอะไรเห็นพระ พระบิณฑบาตว่าเป็นพระนี่ดีนะ ไม่ต้องทำมาหากินอะไรเลยมีคนใส่บาตรอยากเป็นพระ แต่ก็ อะไรล่ะมีหมามากวนนะ พระก็ต้องหลบหมาให้เป็นหมาดีกว่านะ สุดท้าย อะไรไปจะย่อแล้วกัน <laughs> สุดท้ายแมลงวันเนี่ยนะ มันไปจบที่แมลงวันนะโอ้กบก็อยากจะเป็นแมลงวัน แต่แมลงวันมันยกก่อนที่จมูกคิดไปคิดมาลิ้นแลบ นะ แมลงวันเข้าปากก็เลยสุดท้ายกบได้ข้อสรุปว่าโอ้เป็นกบนี่แหละดีที่สุดนะ <laughs> ก็ คือจริงๆแล้วชีวิตเราคนเราเกิดมาต้องมาเจออย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ มันเป็นดีสิ่งที่ดีที่สุดแล้วล่ะ เราต้องมาอยู่บ้านลาดนะ ต้องมาเจอน้ำท่วมปีนี้ก็ว่าจะน้ำท่วมหนักท่านถักบนก็เริ่มขู่แล้วน้ำจะมาแล้วนะน้ำจะมาแล้วนะ อาตมาว่า โอ้โหถ้าเราไม่ได้อยู่บ้านลาดเนี่ยนะ ไม่ดีที่สุดอะนะ ต้องอยู่บ้านลาดเนี่ยถึงจะดีที่สุด ถ้าไม่ได้มาเจอพ่อครูเนี่ยไม่ดีที่สุดอะ พ่อครูพาเราทุกลำบากทุกอย่างเลยใช่ไหมต้องไปนอนข้างถนนต้องไปนอน เจอระเบิดแก๊สน้ำตา ต้องไปทำอะไรไม่รู้ในสิ่งที่คนมนุษย์ไม่ทำได้ง่ายๆ ชีวิตเราก็ได้ฝึกปรืออะไรมาจนถึงทุกวันนี้จริงๆแล้ว ถ้าไม่ได้เจอพ่อครัวเราไม่ได้สิ่งที่ดีที่สุดดีที่สุดในสิ่งที่มันไม่ใช่ง่ายๆเลย กลับไปทำอย่างเก่าก็ไม่ได้แล้วตอนนี้เลยวัยที่เราจะทำอะไรอย่างนั้นได้แล้วนะ สรุปแล้ว อยากจะสวยอยากจะสวยอยากจะอะไรเนี่ย สวยตอนนี้เลยดีกว่านะ ทำใจของเราให้ยินดีพอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ยมันจะสวย จะรวยอะไรก็คือความยินดีในปัจจุบันนี้แหละ จะเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างเนี่ย นะดีขึ้นในอนาคต
แปลว่าผู้ใหญ่ที่บอกว่าชาตินี้ทำดีชาติต่อไปจะสวยจะรวยเนี่ยแปลว่าผู้ใหญ่อาจจะพูดให้เราอยากจะทำดี นะแต่ว่าถ้าเราทำดีเพื่อหวังนะหวังว่าจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้คือมันได้อยากจะได้เกินกว่าที่เราเป็น นะคนเดี๋ยวนี้เขาไปศัลยกรรมเลยนะมีเงินก็ไปจะสวยเท่าไหร่ก็เอาเลยนะสวยด้วยมีดหมอได้ทุกอย่างเลย แต่ว่าไม่ยั่งยืนหรอกนะสวยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เหี่ยวพออายุมากแล้วไปดึงหน้ายิ่งน่าเกลียดใหญ่เลย โอ้โหหน้าตึงไปหมดแล้วจิตใจมันจะโลภขี้โลภนะ ขี้โลภมากขึ้นเรื่อยๆไงกว่าที่เราเคยพอสะสมจิตขี้โลภพอเกิดมาใหม่เนี่ยโอ้โหน่าเกลียดกว่าเก่าเพราะว่าผิดศีล <laughs> พุทธเจ้าท่านบอกว่าคนจะดูว่าผิวพรรณเนี่ยเขาไม่ได้ดูที่หน้าตาเขาดูที่ศีลนะศีลเนี่ยเป็นผิวพรรณของเรา นั้นถ้าเราปรับศีลได้ดีมันจะผ่องใสมันจะอะไรเองโดยธรรมชาตินะ แล้วก็ ถ้าทำดีมากๆแต่ว่าไม่ได้ล้างกิเลสนะ ต่อไปอาจจะได้ไปเกิดในที่ยากไร้นะเพราะว่าขี้โลภไว้มากไปเกิดเป็นนางงามผิวดำนะ แบบโอ้โหดำเมี่ยมเลยนะแต่ได้เป็นนางงามจักรวาลเลยนะ เขาก็ยกย่องว่านี่สวยไง เพราะนั้นสวยเนี่ยเป็นสมมุติทั้งหลายแหล่นะเราเอาสวยที่ที่อุปัชฌาย์บอกสวยที่การกระทำของเราดีกว่าเนาะทำให้ถูกศีลธรรมนะน้องกล้วย